โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการเปลี่ยนชิวหน้า X-Max นะครับผม นี่ครับ ชิวหน้าสั่งมาแล้วครับตัวนี้มันจะเป็นตัวเดิมมันจะสูงไปนะครับ สูงแล้วเวลาขี่นะครับลมมันจะตีเข้าหน้านะครับมันจะม้วนๆอยู่ข้างใน ทำให้เสื้อเรามันกระพือนะครับแล้วก็มันต้านลมด้วยผมว่านะความคิดส่วนตัวนะผมได้สั่งซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับจะเป็นตัวเตี้ยๆลงนะครับผมโอเคเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีแค่หกเหลี่ยมนะครับกับไขควงนะครับ หกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ในใต้เบาะเขาก็แถมมาให้นะครับผม
เอาไว้
โอเคเรามาถอดกันเลยครับ
ตกใจหมด
แล้วผมมา ตัวนี้เราก็หมุนนะครับหมุนมันจะเป็นล็อกเป็นพลาสติกนะครับอย่าหมุนแรงนะครับผม แค่หมุนอย่างนี้มันก็เด้งขึ้นนะครับแล้วก็ดึงออกเลย นี่ครับตัวนี้จะเป็นตัวครอบมันเฉยๆครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวครอบ เราจะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับข้างในก็จะเป็นหัวแฉกนะครับ หัวแฉก4ตัวนะครับผม นี่ครับ4ตัวนะครับขันเลย
ไว้เหมือนเดิม
ง่ายๆนะครับ ขันน็อตแค่6ตัวก็ได้แล้วผม
แต่เนี่ยโอ๊ย พี่น้อยดูดิมันกิ้งนอน ใจมัน ใจ
ต้องขอเสียงรบกวนด้วยนะครับผมเด็กซนมากครับลูกสาวครับ นี่ครับหลุดมาแล้วครับนี่ครับแค่นี้เองครับผม ขันน็อตแค่4ตัวนะครับ นี่ตัวใหม่นะครับจะเป็นดำอ่อนนะครับสีดำอ่อนๆนะครับ มันต้องเป็นน็อตสีแล้วเนาะ ใช่ว่าไหม ถ้าใส่น็อตสีจะสวยดี
ว่าก็เป็นในหนังตามไปหาพี่นนท์
เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จสิ้นครับเปลี่ยนชิวหน้า X-Max 300นะครับผมง่ายๆครับขันน็อตแค่6ตัวนะครับผม
แต่ไม่สนใจใครเลย
ก็จะประมาณนี้ครับเป็นการเปลี่ยน ชิวหน้าของ X-Max 300นะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ
นี่ครับเมื่อเปลี่ยนเสร็จมันก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยนึงครับผมทำเตี้ยลงแล้วก็ ลมจะได้เข้าหน้าเต็มๆนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ